สวัสดีครับ เอางวดใหม่ เอางวด งวด งวดกลางเดือนเนาะ กลางเดือนพฤษภาเนี่ย ในรูปเขาบอกว่า เก้า พฤษภาคมวัน พระราชพิธีพืชมงคลจรด พระนางคันแรกนาขวัญ ก็ คล้ายๆ เขา เขาโครงก็เหมือน ทุกๆปีเนาะ ก็มีวัวแหละ ก็มีวัวก็มี วัดพระแก้วพระราชวังเนาะใช่ไหม วัดพระแก้ว ท้องสนามหลวง เป็นปกติ เขาเรียกว่าเป็นปกติก็จะมีมี background อย่างนี้ เป็นปกติเนาะ ก็บางปีก็จะมี เขาเรียกอะไรที่มีมีคนด้วยอ่ะมีคนมีอะไรด้วยเนาะปีนี้มีแต่วัว แล้วก็มี ก็มีอาหารเสี่ยงทายเนาะ อาหารวัว อ่าแล้วก็มี background มีประมาณมี background มีวัวแล้วก็มีอาหารมีสามอย่างแค่นี้เอง อ่าประมาณสามอย่างที่เห็นเห็นคร่าวๆเนาะ อ่าประมาณนี้ มีสองรูปเนาะรูปจากเว็บไซต์อ่ารูปจากเว็บไซต์รูปจริงผมยังไม่ได้ ผมไปเลาะดูยังยังไม่มีขายแต่ผมยังไม่มีขาย อ่าก็อาจจะมี วันสองวันอ่าวันสองวันน่าจะมี น่าจะมีมาขายละ เนาะ อ่างวดเมื่อกี้อ่างวดเมื่อกี้ชัดเจนเนาะอ่าเขาบอกโลโก้คล้ายๆเลขหกก็มีหกเต็มเลย เห็นไหม อ่ามีหกเต็มเลยไล่มาตั้งแต่เลขหน้าเห็นไหมหนึ่งหก อ่าหนึ่งหนึ่งหกแปดสองหกอ่ามีเลขท้ายสามตัวหนึ่งหกเจ็ดหกหกสองก็มีหกอ่ามีล่างด้วยหกศูนย์ เนาะ ก็มีหกศูนย์ก็ตรงนี้แหละอ่ามีหกศูนย์ตรงนี้ อ่าตรงข้อมูลนี่แหละอ่าก็บอกว่า ผมเนี่ยบอกว่าที่พวกเราเห็นมองอย่างเงี้ยมันไม่มีเลขแฝงอ่ามันไม่มีเลขแฝงก็ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เราก็คงต้องใช้ข้อมูล เราก็คงต้องใช้ข้อมูลเนาะมันไม่มีเลขแฝงไม่มีก็คือไม่มีเราไม่ฝืนนะ เราจะบังคับให้ว่าคล้ายเหมือนไปซะทุกอย่างมันไม่ใช่นะ อ่าไม่มีคือไม่มีอ่าใช่คือใช่ถ้าใช่ก็มันก็จะชัด อ่าเราเราจะไม่ฝืนเนาะอ่าพอไม่มีแล้วก็ใช้ อ่าข้อมูล อ่าประมาณนั้น อ่า ในรูปอ่าในรูปจริงก็ มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ ที่พวกเราเห็นนั่นแหละอ่ามีก็มี แอบคล้ายมีเหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งมี ถ้าชัดก็คือมันมันจะชัดถ้าไม่ชัดก็คือไม่ชัดนั่นแหละ แต่ที่เห็นก็ น่าจะมี มีแถวนี้เนาะอ่าตรงนี้ใช่ไหมที่มีมีติดอ่า เขาเรียกอะไรสี่แปดใช่ไหมสี่แปดเก้าก็มีสี่แปดไปติดของ ของอะไรนะ อ่าของออมสิน อ่าเลขล่างออมสินใช่ไหม อ่าเลขล่างออมสินเนาะสี่แปดแปดสี่อะไรเงี้ย อ่าแถวนี้มีเจ็ดอ่าเจ็ดนี้ไม่มีเจ็ดก็มี มีออมสินนั่นแหละแต่ว่าของของรัฐบาล สลากกินแบ่งไม่มีอ่าตรงนี้ก็ไม่มี อ่าไม่มี อ่าแต่มีตรงมีตรงนี้ มีตรงนี้ตรงเลขชุดนี่นะศูนย์หกนะเป็นศูนย์หกล่าง อ่าก็มีอยู่บ่อยๆและก็มีติดมาอยู่บ่อยๆเลขเลขชุดที่ผมเอาเอามาทำอ่ะ เนาะเนี่ยอย่างศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดนี่ไปเขาเรียกอะไร บนสี่เจ็ดศูนย์ใช่ไหมอ่าสี่เจ็ดศูนย์บนออมสิน อ่ามี ออกเลขชุดนั่นแหละที่เอามาทำอ่ะทั้งสองทั้งสองเลข ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกเอาศูนย์หกมารัฐบาล อะไรประมาณนี้อ่าก็ตรงนี้ ไม่มีอันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่มีคือไม่ชัดนั่นแหละก็คือไม่ชัด แต่มีมีแค่ความคล้ายพอไม่ชัดก็คือไม่ชัดนั่นแหละ เนาะแต่ก็มามาได้อยู่มาได้ตรง ข้อมูลของศูนย์สิริกิติ์นี่แหละหกศูนย์ศูนย์หก ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็ เหมือนเดิม ลักษณะเหมือนเหมือน เหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ยก็คือถ้าชัดก็คือชัดถ้าไม่ชัดก็คือไม่ชัด ใช่ไหมเราจะไม่ฝืนนะ เอาค้างไว้ก่อนมีใครเห็นมั่ง มีใครเห็นมีคล้ายไหมเหมือนไหม เราต้องชี้ไปตรงไหนเราต้องเริ่มเริ่มที่ตรงไหนก่อน อ่าเริ่มที่ตรงไหน อ่า ก็คงต้องต้องเห็นแหละอ่าเห็นเห็นให้เรามองให้ ให้ว่าคล้ายอ่าว่าคล้ายแต่ผมผมก็จะพูดไปลักษณะที่เหมือน อ่าเหมือนผมเหมือนผมคิดไปเองเนาะอ่าอาจบางทีรูปนี้อาจจะต้อง ใช้รูปจริงช่วย อ่ารูปนี้อาจจะมองมองไม่ค่อยเห็น อ่าในในตัวเลขแฝงนะ ตอนในในในเบื้องแรกเนี่ยคลิปแรกเนี่ย มีไหม มีสองรูป เอา ไม่เห็นก็คือไม่เห็นเนาะแต่ว่าก็จะดูคล้ายๆอ่าดูคล้ายๆผมมองว่าตรงตรงนี้แหละ เขาเรียกว่าอะไรตรงตรงข้างๆแก้มวัวเนี่ยสีขาวๆตรงนี้ เหมือนหนึ่งเก้าหรือเปล่าตรงนี้เป็นเหมือนหนึ่งตรงนี้มันเหมือนเก้าไหมตรงนี้เป็นเก้าไหม อ่า ก็ ดูกันไปเนาะอาจจะ อาจจะพึ่ง พึ่งรูปจริงนั่นแหละ อาจจะพึ่งรูปจริง มีไหมอันนี้มีสองเลขนะ อันนี้เหมือนคล้ายไหมเหมือนเหมือนหนึ่งเก้าไหมสีดำๆตรงนี้เป็นเงาเงาตรงนี้หนึ่งเก้าเหมือนไหม สีดำๆนะ อันนี้อันนี้ผมก็ว่าสีขาวๆนี่ก็ว่าเหมือนหนึ่งเก้า แต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ต้องดูรูปจริงถ้ารูปจริงก็จะแตกต่างเลย ผมว่านะอ่าพวกเราน่าจะไปดูกันมาเยอะแล้วล่ะเนาะคนขาย คนขายคนซื้อก็น่าจะมีที่คุกคีอยู่ในวงการ แต่แถวผมยังไม่มีเดี๋ยวผมยังไม่มีขายรูปจริงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะหาซื้อเอามาทำเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละอีกสัก อีกสักหน่อยเนาะ อ่าแล้วก็มีจุด จุดสนใจอะไรอีกอ่าดูดูพระราชวัง อ่าดูพระราชวังนี่ตรงข้างหลังนี่ฉากหลังนี่สีฟ้าฟ้านี่ มันมี อ่ามีปลายยอดอยู่สามยอด อ่าปลายยอดอยู่สามยอดก็มีอ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าแล้วมีตรงนี้ เหมือนอะไรได้มั่ง อ่ามีเหมือนอะไรได้มั่ง อ่าอาจจะมี เหมือนงวดเมื่อกี้ไหม อ่าสามแปดแปด งวดเมื่อกี้ก็คือลักษณะคล้ายเหมือนตัวเลขคล้ายๆกัน เพราะดูคำว่าเนี่ยดูคำว่าตรงตรงกลางเนี่ย ตรงกลางมีคำว่าพระพระแล้วก็พระ เห็นไหม บนล่างอ่าบนล่าง พระตรงกัน เนาะหรือยังไง อันนี้พูดให้ให้ คือให้พวกเราเริ่มสงสัยพูดให้พวกเราเริ่มสงสัย เนาะ ก็น่าจะมีเก้าแหละอ่ะน่าจะมีเก้าหรือจะเก้าห้าอย่างนี้ได้ไหม หรือจะเก้าห้าอย่างนี้ได้ไหม เออมันก็จะตรงไปเนาะมันก็จะง่ายไปใช่ไหมเก้าห้า อ่าถ้าถ้ายังถ้ายังจะเบี่ยงอ่ะก็น่าจะเป็นหกห้าหรืออะไรอย่างนี้ ได้หรือเปล่า อ่าแต่ตรงนี้ผมว่าคล้ายๆเลขเก้าถ้ารูปจริงใครเห็นแล้วไปสังเกตก่อน เนาะตรงนี้นะตรงขาวๆนี่ตรงตรงข้างแก้มวัวนี่นะ ส่วนส่วนตรงอื่นๆน่ะก็คงจะเป็น จุดสังเกตที่เขาวัวแหละเขาวัวมีเขาเนี่ยสองตัวมีสี่เขาแต่มีเขาเนี้ยเขา ตัวแรกข้างหน้าเนี่ย มันมาจิ้มอยู่ตรง G เนี่ย เห็นไหม ตรงภาษาอังกฤษตัว G เนี่ยตัว G เนี่ยมันเหมือนเลขเก้า ตัว G มันเหมือนเลขเก้า อ่าใช่ไหมใช่เลยเนี่ยเหมือนเลขเก้านี่ ก็อาจจะมีเลขเก้านะ อ่าอาจน่าจะมีเลขเก้าแหละไม่อาจหรอกหน้าหน้าเลยแหละ เนาะ อ่าประมาณนี้อ่าฝากไว้สั้นๆประมาณนี้ อ่า เอ่อสรุปอะไรไม่ได้มากเนาะรูปรูปเว็บไซต์ ก็ต้องรอรูปจริงที่มันมันมันมีความคมชัดคือเห็นแล้วมันจะแตกต่าง ผมว่าน่าจะแตกต่างจากรูปรูปเว็บไซต์ อ่าชัดมากน่าจะชัดมากแหละโอเค อ่าพอสมควรเนาะ เดี๋ยว อีกสักวันสองวันเนาะได้รูปจริงเดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบมา ช่วยกันวิเคราะห์ดูอีกที โอเคหวังว่าพวกเราจะโชคดีในงวดนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ